อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้เราจะมาทำเมนูทอดๆครับอย่างไก่ทอดครับเพราะว่าเป็นเมนูที่ชื่นชอบของหลายๆคนครับแต่ผมจะทำเป็นเมนูไก่กรอบซอสอร่อยขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับหมักไก่กันก่อนเลยครับ หมักเนื้อไก่ของเราด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับ พริกไทยป่นครับ เกลือป่นครับ เดี๋ยวเราเอามือคลุกเคล้าเนื้อไก่ครับน้ำซอสจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อไก่ครับ เดี๋ยวเราหมักทิ้งไว้ครับหลังจากนี้เรามาทำตัวแป้งทอดกรอบกันครับ เพิ่มความกรอบให้กับไก่ของเราด้วยแป้งทอดกรอบตาฉลากทองครับ พริกไทยป่นครับ ค่อยๆใส่น้ำเปล่าลงไปครับ นำไก่ลงไปชุบแป้งครับ ชุบทั้งสองด้านเลยครับ ทำซอสอร่อยของเราด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ เพิ่มกลิ่นหอมด้วยน้ำซอสปรุงรสฉลากเหลืองตาฉลากทองครับ น้ำตาลมะพร้าวครับ น้ำตาลทรายครับ หลังจากนี้ครับเดี๋ยวเรานำไปตั้งไฟครับ คนให้น้ำตาลของเราละลายครับ ตอนนี้ซอสของผมเริ่มเดือดแล้วครับเดี๋ยวเราใส่งาขาวคั่วลงไปครับ อ่าซอสอร่อยของเราเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรารอไก่ทอดของเราครับ อ่าไก่ของผมเหลืองทองสวยมากๆเลยครับเดี๋ยวเรานำขึ้นจากน้ำมันเลยครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับ หั่นครับ อืมกรอบๆเลยครับ ราดด้วยซอสอร่อยของเราครับ ตกแต่งด้วยผักตามชอบเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูไก่กรอบซอสอร่อยหน้าตาเป็นแบบนี้ลองทำกันดูนะครับร้อนๆกรอบๆพร้อมเสิร์ฟเลยครับมา
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
ตราแม่ครัวมี TikTok แล้วนะครับ ผมมีเทคนิคซ่อนอยู่ในทุกเมนูทำตามง่ายๆ ติดตามข้างล่างนี้เลยครับ